พบกับอาจารย์เจ้านะคะ วันนี้เรามาดูดวงชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนมกราคม68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องงานก่อนเลยนะคะ
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ แม้ว่า จะมีคำพูดคำจาในที่ทำงานที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันเอง หรือว่า เจ้านายหรือว่าท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนของเราอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าการงานก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ว่าอารมณ์ในการทำงานเนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ รู้สึกเบื่อ รู้สึก ว่าไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำพูดคำจาไม่ค่อยดีก็เลยมีปัญหาเรื่องอารมณ์แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่างานไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ ดูแล้วอาจารย์ดูแล้วจะมีตัวช่วยนะคะ หลายๆอย่างเลย ทำให้เดือนนี้การเงินเนี่ยเขาเรียกว่า เราสามารถที่จะควบคุมหรือบริหารวินัยทางการเงินได้ดีพอสมควรเลยนะคะ เดือนนี้ทำให้ เดือนนี้ไม่ติดขัดอะไรนะคะ ต่อมาเรื่องความรัก เรื่องความรักชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้เหมือนกับว่าต่างคนต่างเฉยๆเฉยๆเพิกเฉยเมินเฉยซึ่งกันและกันนะคะ จะไม่ค่อย เข้าหากันสักเท่าไหร่นะคะ ต่างฝ่ายต่างเหมือนกับว่ามีงานที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทบจะไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ เดือนนี้ก็เลยเหมือนกับว่า ไม่ค่อยจะแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ เรื่องของสุขภาพ เดือนนี้นะคะ อาจารย์อยากจะให้ท่านระวังเรื่องสายตานะคะ การจ้องมือถือนานๆนะคะ หรือว่าดูนานๆจนปวดตา หรือว่าเรื่องของแว่นนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ เรื่องของ เขาเรียกว่าไมเกรนนะคะ เรื่องของโรคทางสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจมีการปวดหัวไมเกรนคิดมากนอนไม่หลับได้นะคะเดือนนี้ก็อยากให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้นะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจารย์อยากให้ท่านนะทำบุญโรงทานนะคะ บริจาคอะไรก็ได้นะคะที่เป็นโรงทาน น้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นโรงทาน อื่นๆก็ได้นะคะ ตามที่ท่านสะดวกนะคะ หรือว่าท่านอาจจะทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้อะค่ะ จะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ท่านโอนเงินไปมูลนิธิก็ได้นะคะ หรือว่า อาจจะเอาเงินไปบริจาคให้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกันดีได้นะคะเดือนนี้
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์